เมื่อเราได้ทราบไปแล้วว่า ถ้ามีการเคลื่อนของกระดูกสันหลังแต่ละซี่ จะมีผลกระทบต่ออวัยวะ หรือระบบใดของร่างกายบ้าง ต่อไป เราจะมาดูกันว่า มีความเป็นไปได้ ที่จะส่งผลต่ออาการเจ็บป่วยอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ กระดูกสันหลัง C1 จะเกี่ยวข้องกับอาการปวดหัว วิตกกังวล ปัญหาสุขภาพจิต เวียนศีรษะ ความดันโลหิต อ่อนเพลีย นอนไม่หลับ และ TMJ ซึ่งย่อมาจาก Temporomandibular Joint ซึ่งก็คือ ข้อต่อที่เชื่อมต่อระหว่าง ขากรรไกรล่าง กับฐานของกระโหลกศีรษะ ซึ่งถ้าเกิดความผิดปกติขึ้น จะสามารถทำให้เกิดอาการเจ็บปวด ทั้งบริเวณข้อต่อขากรรไกร หรือกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องได้ ส่วนกระดูกสันหลัง C2 ก็จะเกี่ยวข้องกับโรคภูมิแพ้ ปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็น ปัญหาเกี่ยวกับดวงตา ปัญหาเกี่ยวกับการได้ยิน ปัญหาเกี่ยวกับไซนัส ส่วนกระดูกสันหลัง C3 ก็จะเกี่ยวข้องกับอาการปวดบริเวณใบหน้า ปัญหาการหายใจลำบาก สิว โรคผิวหนังอักเสบ ส่วนกระดูกสันหลัง C4 ก็จะเกี่ยวข้องกับโรคภูมิแพ้ ปัญหาเกี่ยวกับการได้ยิน ปัญหาเกี่ยวกับการหายใจ ส่วนกระดูกสันหลัง C5 ก็จะเกี่ยวข้องกับกล่องเสียงอักเสบ เจ็บคอ ปัญหาการหายใจ ส่วนกระดูกสันหลัง C6 ก็จะเกี่ยวข้องกับปัญหาไอเรื้อรัง มีอาการตึงไหล่ ปวดมือ และสุดท้าย กระดูกสันหลัง C7 ก็จะเกี่ยวข้องกับปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ อาการปวดมือ ข้อมือตก คือยกมือไม่ขึ้น ต่อไป เรามาดูกระดูกสันหลังส่วนอก ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 12 ข้อด้วยกัน คือที่ 1 ถึงที่ 12 จะเห็นว่า ด้านหลังจะครอบคลุมส่วนของกระดูกซี่โครงทั้งหมด ตั้งแต่กระดูกซี่โครงซี่แรก จนถึงซี่สุดท้าย ส่วนด้านหน้า จะเห็นว่า เส้นประสาทไขสันหลังส่วนอก จะครอบคลุมตั้งแต่ แขน มือ และอวัยวะ ทางด้านหน้าของลำตัว เกือบทั้งหมด เช่น หน้าอก หัวใจ ปอด กระบังลม กระเพาะอาหาร ตับ ม้าม ลำไส้เล็ก และลำไส้ใหญ่ เป็นต้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้ามีการเคลื่อนของกระดูกสันหลังส่วนอก แต่ละซี่ จะมีผลกระทบต่ออวัยวะใดบ้าง รวมทั้งมีผลต่ออาการเจ็บป่วยใดบ้าง มาเริ่มกันที่กระดูกสันหลังที่ 1 ซึ่งถ้ามีการเคลื่อน ก็จะมีผลกระทบต่อ หลอดอาหาร หลอดลม ปลายแขน และมือ และส่งผลต่ออาการดังนี้คือ หอบหืด ปวดมือ หรือมีปัญหาในการจับ ส่วนกระดูก C2 จะมีผลกระทบต่อ หัวใจ หลอดเลือดหัวใจ ดังนั้นจึงอาจทำให้เกิดความผิดปกติของหัวใจ ส่วนกระดูกที่ 3 จะมีผลกระทบต่อ หลอดลม ปอด หน้าอก ทรวงอก และส่งผลต่อการเจ็บป่วยดังนี้คือ โรคปอดบวม หรือปอดอักเสบ หรือมีการคั่งของปอด เป็นต้น